สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มสิพาพี่น้องเดินดงดันป่า ตอนนี้ก็อยู่เทิงทางด่วนเนาะ สิพาพี่น้องขึ้นเขา ก่อนสิขึ้นเขาก็สิแวะกินข้าวซะก่อน สาวตุ้มห่อข้าวมานำ สิเอาไปกินข้าวป่าเนาะ จั่งสิพาพี่น้องขึ้นเขา ไปเบิ่งหินงอกหินย้อย นำสาวตุ้มมาเลย นำทางไปก็สิมีงัวเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงงัว หญ้าเขียว ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงจากบ้านสาวตุ้มเนาะ ก็สิไปฮอดวาเลเดอชู เป็นทะเลสาบน้ำจืดเนาะพี่น้อง แนมเห็นลิบๆ แล้ว ฮอดละพี่น้อง สาวตุ้มพวมตั้งพาข้าว
โอ้ ใหญ่คักไส้กรอก มีแตง โอ้ย ผู้ชายแล้วมาถอดเสื้อใส่หน้าเด้นี่ ซ่างเป็นแต่ผู้ชายอีหยัง นมบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย ถ่ายเอาซะเลย ผู้ชาย เอ้า หมาตัวนั้น ตายแล้ว ผู้ชายมาถอดเสื้อ ถอดเสื้อแบบยั่ว อวยมาติละคันเก่ง เอ้า อวยอีหลี
ก็สิมีฝรั่งเอาซี้นเอาหยังมาย่างมาดาดกินกันเนาะพี่น้อง
เนี่ย ทะเลสาบบ้านเพิ่นพี่น้อง เบิ่งกะนะ มันสิมีเขียดบ่อยู่นี่ โอ้ย ไง่ค้อนหาเขียด ไง่หาเขียดก่อนพี่น้อง โอ้ บ่มีเขียด โอ้ย แดดเผา สิพาไปทางพุ้น พาไปหากบไงพี่น้อง <laughs> สิพาพี่น้องไปหากบไง ฮู้จักอยู่บ่กบไง โอ้ย แดดคัก หาไงเขียด บ่มีดอกเขียด ฮะ Y a quoi? Si. Mais je vais voir si on peut passer. Si. ปื๊ด กออีหยังนี่ พาไปหากบไงพี่น้อง <laughs> บ่มีดอกกบไง โอ้ย ไปบ่ได้ ตกขี้ตมแอวหักไปบ่ได้พี่น้อง มันสิตกขี้ตม โอ้ย หญ้าปักขาละบาด คัน พามาเบิ่งเฮือ โอ้ย ปวดเยี่ยวเด้ สาวตุ้มสิมาหาหม่องเยี่ยว พ้อคน <laughs> โอ้ เรือ พ้อคนตายเนาะ คือสิคักเนาะ ย่างหาเห็ด โอ้ เหม็นขี้แห้ง แสดงว่ามีคนมาขี้ใส่เด้ มีบ่เห็ด บ่กล้าย่างเข้าไปแล้วเนาะ ย้านเหยียบขี้เขาเจ้า
ง้อออกมาจากป่า บาดนี้สิพาพี่น้องไปขึ้นเขาเด้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งหินงอกหินย้อยเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มบ่ได้เล่นน้ำจ้อย เพราะว่าสิออกจากบ่อนนี้ สิไปขึ้นเขา ตกลงกันแล้ว กินข้าวแล้วนะ ก็เลยตกลงกันว่า ปะ ไปขึ้นเขาเบิ่งหินงอกหินย้อยว่าซั่น เพราะว่าอยู่นี่มันร้อน อากาศร้อนร้อนพี่น้อง ก็เลยย้ายออกจากบ่อนนี้สิไปขึ้นเขา นำสาวตุ้มมาว่าเขาที่สาวตุ้มสิพาไปนี่ มันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าที่แน่ๆ บ่อนนี้ น้ำมันไหลออกมาจากเขา ก็เย็นเด้
สาวตุ้มสิพาพี่น้องขึ้นเขาลงห้วยอีกแล้วพี่น้อง เฮาไปเบิ่งหินงอกหินย้อยเนาะ อยู่ในนี่ก็สิมีน้ำตกไหลสะไหลแซวพี่น้องเอ้ย อย่างงามเลยนะ เสียงน้ำตกเห็นบ่ ได้ยินบ่ โอ้ น้ำเขียวใสเลย คืออยากลงไปเล่นแท้ นี่ เขาเจ้าย่าง สิไปเบิ่ง
Regarde comme elle est habillée, ça fait Welcome to Jungle Tour.
<laughs> ย่างนำทางไปเนาะพี่น้อง ก็สิมีห้วยน้อยนี่ล่ะ ไหลออกมาจากเทิงเขาพู้นเด้ น้ำว่า 13 องศาว่าซั่น ก็สิเย็นอยู่ตั๊ว บ่ายๆ หั้นก็สิจาดจวดอยู่ตั๊วเนาะ มีผู้คนมาปิกนิก กินข้าวกินปลาแล้วก็พากันนอนเล่นเนาะ ฟังเสียงน้ำตกธรรมชาติได้พักผ่อนสมอง แต่ว่าสาวตุ้มกำลังย่างเดินทางสิเข้าไปในถ้ำเนาะพี่น้อง ในถ้ำมันก็สิมีหินงอกหินย้อย แต่ว่านำทางนี่ก็ย่างประมาณไกลเติบ 15 นาทีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ไปบ่ยากดอก พอไปพอมาอยู่ นำสาวตุ้มมาโลดว่า บ่อนสาวตุ้มสิพาพี่น้องไปนี่ มันสิสวยสดงดงามบ่ เนี่ย เขาเจ้ามานอนพักผ่อนเนาะพี่น้อง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ห่อข้าวห่อน้ำมากินข้าวป่า กินแล้วก็พากันนอนเมบนอนเล่นเด้ มีความสุข เข้ามาในป่าก็ได้ สาวตุ้มก็มัก พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สิได้เข้าไปเบิ่งหินงอกหินย้อย ก็สิเป็นคลิปหน้าพู้นละ เพราะว่าคลิปนี้ก็ได้เวลา 8 นาทีกว่าแล้ว คันอยากเบิ่งหินงอกหินย้อยแบบบรรยากาศในถ้ำเนาะ กะติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มกะสิขอจบไว้เพียงเท่านี้ โปรดติดตามหินงอกหินย้อยในคลิปต่อไป ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ